หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการเล่นเกมสายฟรีที่ไม่เทพสักที วันนี้ผมจะแนะนำร้านที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นเทพทรูในราคาประหยัด ร้าน JBEzShop ร้านบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ที่ราคาย่อมเยาเย้ายวนใจ ที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นเทพทรูแบบง่ายสุดๆ และยังมีบริการกด game pass และผลไม้ map ต่างๆ อีกมากมาย คิดจะเทพทรูคิดถึงเพจ JBEzShop เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางจืดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Clicker Fight กลับมาอีกครั้งสำหรับเจ้า map นี้ท่านผู้ชมฮะ ผมเพิ่งจะเล่นจบไปในคลิปที่แล้วนะครับ สามารถที่จะเคลียร์ด่านทั้งหมดได้แล้วใน อี พี ที่ สอง และในคลิปนี้ อี พี ที่ สาม ครับ เขาอัปเดตอัดหน้าผมเข้ามาเลยท่านผู้ชมฮะ ในคลิปนี้นะครับ มีดินแดนอัปเดตเข้ามาใหม่ หนึ่ง ดินแดน แล้วก็มีอัปเดตคริสต์มาส part สอง เข้ามาด้วย ก็คือที่ผมเล่นไปในคลิปที่แล้วคือ part หนึ่ง หรือว่าช่วงแรกท่านผู้ชมฮะ แต่อันนี้คือคริสต์มาสอีเวนต์ช่วงที่ สอง เอาละเดี๋ยวมาดูกันว่าดินแดนใหม่นั้นจะคือดินแดนอะไร แล้วก็คริสต์มาสอีเวนต์ part สอง หรือว่าตอนที่ สอง เนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่มันชัดเจนมากๆสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ก็คือเขาอัปเดตสิ่งที่ละลายเงินผมมาเยอะมากๆ แต่ผมขอดูก่อนนะว่าจะซื้อหรือเปล่า เพราะว่ามันแพงแบบแพงสุดๆไปเลย เหมือนตั้งราคามาไม่ให้ใครซื้อเลยท่านผู้ชมฮะ สิ่งนั้นคืออะไรบ้าง ผมพาดูเลยแล้วกันนะ มาที่ร้านค้าตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ นี่คือ Exclusive Christmas Egg ครับ ตอนแรกเนี่ย Event Christmas ไม่มีไข่ท่านผู้ชมฮะ แต่ part สองหรือว่าตอนที่ สอง มีไข่ Exclusive เข้ามา ราคาฟองเริ่มต้นที่เบาๆนะครับ เบากระเป๋ามากๆเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux ต่อ หนึ่ง ฟอง สาม ฟองเนี่ยราคา สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า Robux ถามว่าผมจะซื้อไหมคำตอบชัดเจนตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าเจ้า map นี้ผมรู้สึกว่ามันจะอัปเดตบ่อย และถ้าเกิดอัปเดตเข้ามาปุ๊บเรียบร้อยฮะ Exclusive ก็คือตกกระป๋อง และเท่านั้นยังไม่พอท่านผู้ชมฮะ มีดินแดนใหม่เข้ามาก็ต้องมีไข่ฟองใหม่เข้ามาครับ Exclusive Ripper ท่านผู้ชมฮะ นี่คือไข่ของดินแดนใหม่อย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้าตรงนี้มันคือมาจากอนิเมะบีเทพมรณะไม่ใช่เหรอ แต่ประเด็นก็คือเขาเอารูปมาใส่แบบนี้ได้เลยเหรอ มันไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอเจ้า map นี้ แต่ว่าราคาฟองละ แปดร้อย Robux ก็ยังแพงอยู่ดี แต่ผมอาจจะซื้อท่านผู้ชมผมอาจจะซื้อนะ แล้วก็ที่เหลือฮะไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับ เอาละซึ่งตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะไปดินแดน Ripper หรือว่าดินแดนของ Beast เทพมรณะได้แล้วนะครับ ซึ่งดินแดนนี้เอาละราคาไข่เริ่มต้นเท่าไหร่ดีกว่า ราคาไข่ถูกสุดนะครับ สิบเจ็ด พี ซึ่งตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ แปดสิบหก พี คือบอกได้เลยครับว่าเจ้า map นี้มันใช้ในเรื่องของหน่วยเงินแบบแปลกๆมากเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือหน่วยอะไรนะครับ แล้วก็แพงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ พี เอ่อเอาละผมจะลองเปิด สิบเจ็ด พี ดูก่อนแล้วกันนะ เปิดมา สาม ฟองครับ ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรจากการเปิดไข่ฟองนี้ ออกก็เป็นว้าว ว้าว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 ท่านผู้ชมฮะ ผมได้กรอบสีส้มตรงนี้ซึ่งเป็นระดับ Legendary สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และก็ได้เจ้ากรอบสีแดง เก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาด้วย ว้าว ผมโชคดีมากเลยนะครับ แล้วก็ status ของเจ้าตัวกรอบสีแดงท่านผู้ชมฮะ ยี่สิบสอง เอ เอ Damage และส่วนเจ้าตัว Regen ครับ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ เอ เอ Damage นี่มันเยอะมากท่านผู้ชมฮะ เอาละเปิดอีกรอบหนึ่งได้ สอง ตัวมาดูกันว่าจะได้อะไรมา ออกมาเป็น Regen อีกตัวหนึ่งแล้วก็ Epic ฮะ Epic Damage สามจุดเก้าศูนย์ เอ เอ ก่อนที่เราจะไปเปิดไข่ที่ไหนต่อที่ไหนนะครับ ผมขอลองวิ่งเพื่อโจมตีบอสของที่นี่ก่อน แต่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 เดี๋ยวนะ นี่อะไรอ่ะ นี่คืออาวุธใหม่เหรอ นี่มัน นี่มันอีเวนต์อะไรเนี่ยท่านผู้ชมฮะ นี่มันอีเวนต์ดูดเงินผมชัดๆเลยนะ มันเป็นอาวุธใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับ แต่ว่านี่คืออาวุธที่ราคาแพงที่สุดวงเล็บว่า Robux นะครับ ราคา สามพันห้าร้อย Robux บวก ยี่สิบ ความเร็ว แล้วก็บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit damage เอออืม เดี๋ยวนะ อันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ก็น่าซื้อเหมือนกัน มันมีอะไรน่าซื้อมากเลยนะในคลิปนี้ แต่ผมจะยังไม่ซื้อก่อนนะครับ เอาละมาลองวิ่งโจมตีในเรื่องของ monster ของดินแดน beast เทพมรณะก่อนท่านผู้ชม ซึ่งก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าลูกกระจอกปกติแล้วก็บอสตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ผมว่าผมน่าจะผ่านได้แบบสบายๆอยู่แล้วแหละ เอาละและตอนนี้ผมเริ่มมาช้าที่โซนประมาณ สี่สิบแปด งั้นหมายความว่าบอสตัวที่ ห้า หรือว่าบอสตัวที่ ห้าสิบ เนี่ย ก็สามารถที่จะลดความเร็วผมได้อย่างนั้นเหรอ และเรียบร้อยครับ ความเร็วผมหายไปแล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดความเร็วเราช้าลงหรือว่าเราเปลี่ยนกลายเป็นเดินแทนวิ่งเนี่ย damage เราก็จะลดลงด้วยนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่รู้เนาะ แต่ไหนๆแล้วท่านผู้ชมฮะเขาอัปเดตในเรื่องของ Christmas Event Part สอง เข้ามา เราก็ต้องมาดูหน่อยฮะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง นี่คืออัปเดตที่เข้ามาถูกไหมมีกล่องของขวัญอันใหม่เข้ามาท่านผู้ชมฮะ ในคลิปที่แล้วมีแต่กล่องราคา หกร้อย แต่คลิปนี้ราคา หกพัน มาดูกันว่า status ของสัตว์เลี้ยงคริสต์มาสอีเวนต์ part สอง มันจะโหดแค่ไหน ผมได้เดกุระดับ Regen มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขอดู damage หน่อยนะ กด Equip Base Equip Base ไม่ได้ นั่นหมายความว่า damage มันน้อยยังไงล่ะ <laughs> damage ของเจ้าเดกุนะครับ สี่จุดห้าศูนย์ พี ผมสรุปให้ง่ายๆเลยแล้วกันท่านผู้ชมฮะว่าสัตว์เลี้ยงในอีเวนต์คริสต์มาส part ที่สองเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ในดินแดน beast เทพมรณะได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่สุ่มนะฮะ เราจะไปหมุนวงล้อแทนนะครับเพื่อเราจะได้ของดีไงท่านผู้ชมฮะเอ่อผมจะซื้ออ่ะลองซื้อแบบของฟรีมาก่อนแล้วก็ต้องรออีกสี่นาทีเหรอโอเค มาลองหมุนดูว่าเราจะได้อะไร ขอแบบ ได้คืนมา สี่พัน เหรอ ฟังดูจะไม่แฟร์เท่าไหร่เลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปสุ่มเนี่ย มันมีบอกนะว่า damage เท่าไหร่ นี่ท่านผู้ชมฮะ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ gift แล้วก็บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ money แล้วก็บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ crit damage มันแลดูจะดีกว่าเจ้าผลเมระเมระผมมากเลยนะเนี่ย มันคุ้มค่ากับการสุ่มไหม แต่ว่า การสุ่มเนี่ยมันแพงมากเลยท่านผู้ชมมันแพงแบบแพงไปไหนก็ไม่รู้นะ เอาละผมคิดว่าผมจะกลับไปดินแดนบีทเทพมรณะก่อนละกันท่านผู้ชมฮะเพื่อที่จะมาซื้อของที่มันจำเป็นนั่นก็คือ Limited Hero ผมจะลองซื้อสักหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวเนี่ยราคา แปดร้อย Robux เดี๋ยวมาดูกันว่าสัตว์เลี้ยงเทพทูหรือว่าสัตว์เลี้ยง Limited ของที่นี่เนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่มันแพงมากท่านผู้ชมจนแบบผมไม่อยากซื้อแต่ก็ต้องซื้อนะครับมา แปดร้อย Robux ครับจะออกมาเป็นตัวอะไรมาลุ้นไปพร้อมๆกันและผมได้ เดี๋ยวนะระดับสีแดงเหรอ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่เลวท่านผู้ชมฮะและ damage ของมันบวก หกร้อยหกสิบ เอ เอ damage เหรอโว้วผมเห็นถึงความต่างได้อย่างชัดเจน แล้วก็ตรงนี้มีของฟรีอะหมุนสักหน่อยของฟรี แต่ผมก็ต้องขอพูดตรงนี้เลยท่านผู้ชมฮะว่าเจ้า map นี้เนี่ยเหมือนไม่ได้ออกแบบมาให้เรานั้นเทพทูสักเท่าไหร่ท่านผู้ชม เพราะว่าราคาการเทพทูแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเทพทูได้เนี่ยก็ต้องเสีย Robux ให้กับเจ้า map นี้เป็นหมื่นๆเลยนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมอยากได้อาวุธใหม่ท่านผู้ชมฮะเพราะว่าอาวุธที่ผมมีอยู่เนี่ยมันก็แบบไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอ่ะหรือว่าผมควรที่จะไปลองสุ่มดีนะ เออลังเลจังเลยลังเลจังเลย <laughs> อยากได้อยากได้อาวุธใหม่มากตอนนี้ และตอนนี้ครับผมกำลังจะไปเจอเจ้าบอสตัวที่เก้าท่านผู้ชมฮะและนี่คือผลงานจากการที่ผมนั้นซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทูมาแค่หนึ่งตัวเท่านั้นท่านผู้ชมฮะมันสามารถที่จะพาผมมาเจอเจ้าบอสตัวที่เก้าได้ ก็คือเรียกง่ายๆว่านี่คือรองบอสเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่า ยี่สิบ วิเนี่ยผมจะสามารถจัดการเจ้าบอสตัวนี้ได้หรือไม่ no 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 ผมว่าผมอาจจะยังจัดการเจ้าบอสตัวนี้ไม่ได้ท่านผู้ชมฮะและใช่ครับผมไม่สามารถที่จะจัดการเจ้าบอสตัวนี้ได้อ่าแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง พี นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะสุ่มไข่ที่แพงที่สุดของดินแดนนี้ได้นะครับราคา หนึ่งร้อยสิบ พี เปิดได้แค่หนึ่งฟองนะครับมามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าน่าจะดีอยู่แล้วแหละออกมาเป็น ไม่ไม่ดีท่านผู้ชม <laughs> ระดับ rare ฮะโอกาสออก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามี damage อยู่ที่ เจ็ดสิบ เอ เอ นี่คือระดับ rare ท่านผู้ชมฮะกรอบสีฟ้าแต่ว่ามี damage มากกว่าเจ้ากรอบสีแดงอีกนะมาครับผมกลับมา spin อีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวนะการซื้อในเรื่องของ spin เพิ่มหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ได้รอสี่นาทีแต่เป็นการรอสี่ชั่วโมงเหรอโอ้ โว้โว้โว้เอาละท่านผู้ชมมันบีบบังคับให้ผมซื้อเจ้าบวกสิบ spin หรือว่าหมุนได้สิบครั้งในราคา แปดร้อย Robux อีกแล้วเหรอ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลขมหัศจรรย์ท่านผู้ชมฮะมามาดูกันว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ผมจะได้เจ้าดาบเล่มนี้หรือเปล่ามาดูกันในคลิปนี้ BennySz จะดวงดีหรือไม่นะครับมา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 และ Lucky Booster no ไม่ได้ต้องการเลยขออาวุธเจ๋งๆและ Money Booster อืมผ่านไปสามอันนี่อันที่สามท่านผู้ชมฮะอันที่สามเราจะได้ได้กลับมา สี่พัน ไมเกรนจะขึ้นรอบที่สี่ต้องมาแล้วท่านผู้ชมฮะผมขอดาบแค่เล่มเดียวขอละ เววัตผมได้ bunny นี่คือสัตว์เลี้ยง damage เท่าไหร่เว what Immortal เหรอระดับ Immortal ฮะก็คือความพิเศษของเจ้า bunny หรือว่าเจ้ากระต่ายตัวนี้นะครับมันมีไว้ในการรวมฮีโร่เหรอหรือว่าสัตว์เลี้ยงล็อกไปก่อนแล้วกัน <laughs> ฟังดูแปลกๆแต่ก็น่าสนใจดีนะเอ่อมาครับสุ่มต่อเหลือแค่หกครั้งอ่ะเหลือห้าครั้งแล้วท่านผู้ชมฮะนี่ครึ่งทางแล้วนะผมอยากได้ดาบอยาก <laughs> มันไม่โผล่มาสักทีหนึ่งอะครั้งที่ห้าครับมามันไม่มีเทคนิคอะไรทั้งนั้นท่านผู้ชมฮะหรือว่าเราต้องเปิด booster อ่าได้ lucky booster มาพอดีเลยมาครับรอบนี้เราเปิด super lucky มาละมาขอดาบแค่เล่มเดียวเราจะไม่ขออะไรอีกเลยเออเอย สงสัยมันอยากให้ผมนั้นเปิดไข่ <laughs> ก็เลยให้ lucky มาซะเยอะเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อน ผมได้ของขวัญมาแบบนี้แสดงว่าใช่แล้วท่านผู้ชม ไม่ให้ลุ้นเลยสองครั้งสุดท้ายท่านผู้ชมฮะ มาครับ มันต้องได้ท่านผู้ชม มันต้องได้อ่ามันไม่ได้ และนี่คือรอบสุดท้ายท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดไม่ได้ก็คือไม่ได้ละ มา ผมจะไม่คาดหวังอะไรครับ ไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง yes อ่า <laughs> พอท่านผู้ชมฮะมันโอกาสยากจริงๆอ่ะกลับมาฟาร์มแล้วกันท่านผู้ชมภารกิจของผมในคลิปนี้ก็คือฆ่าเจ้าบอสตัวสุดท้ายในดินแดนบีทเทพมรณะให้ได้นะครับนี่คือภารกิจแรกนะแล้วก็ภารกิจที่สองครับผมจะพยายามเก็บเงินให้เยอะที่สุดเพื่อไปเปิดเจ้าไข่ฟองสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมนั้นจะทำได้หรือไม่แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมจนมากเกินไปครับท่านผู้ชมอาจจะรอแค่แบบแป๊บเดียวครับอาทิเช่นผมดีดนิ้วเสร็จแบบนี้ โอเคท่านผู้ชมฮะผมกลับมาจากการ เอ เอฟ เค ฟาร์มเจ้า map นี้ถึงสองชั่วโมงนะครับตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะ เอ เอฟ เค นานขนาดนี้แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากจะไปสุดซอยก็ต้อง เอ เอฟ เค นานหน่อยนะครับตอนนี้ผม เอ เอฟ เค มาทั้งสิ้นนะครับสองชั่วโมงผมได้เงินมาที่ สี่จุดสามหก อี แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะมาถึงบอสตัวที่หนึ่งร้อยได้ท่านผู้ชมฮะซึ่งก็ถือว่าผมมาได้ไกลมากๆแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าบอสตัวนี้นะครับหรือว่าบอสตัวสุดท้ายเนี่ยแน่นอนท่านผู้ชมฮะผมไม่สามารถที่จะผ่านเจ้าบอสตัวนี้ได้นะครับเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมีเลือดถึง สามสิบห้า บี บี แน่นอนครับว่าตอนนี้ผมได้เงินมาเยอะเพราะฉะนั้นฮะผมจะเอาเงินที่ได้นะครับไปสุ่มสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่านี้นะครับจริงๆเนี่ยสัตว์เลี้ยงเซตนี้มันก็โอเคนะครับแต่มันจะมีดีกว่านี้ไงและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจนเกินไปครับก็ได้เวลาสุ่มแล้วฮะไม่รู้ว่าสองชั่วโมงที่ฟาร์มมาจะคุ้มหรือเปล่ามาดูกันว่าผมจะโชคดีแค่ไหนแล้วผมจะโชคดีได้เจ้ากรอบรุ้งมาหรือเปล่า คาดหวังว่าจะได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะสำหรับเจ้าแมปนี้มาเราจะเปิดกันแบบรัวๆครับกระเป๋าเต็มเหรอเออกระเป๋าเต็มแบบนี้อะซื้อกระเป๋าเพิ่มแล้วกันท่านผู้ชมฮะเพื่อประหยัดเวลา
A few moments later.
และกระเป๋าเต็มอีกแล้วเหรอให้ตายเถอะทำไมกระเป๋ามันเต็มง่ายจังเลยเอาล่ะเพื่อประหยัด Robux นะครับเพราะว่าเจ้า map นี้กิน Robux ผมไปเยอะมากผมจะทำการรวมในเรื่องของตัวละครหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะฮะโดยการทำเป็นระดับ shiny เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะตะกี้เนี่ยผมเห็นระดับใหม่เหรอ ระดับความมืดหรือว่าระดับ dark นั่นเอง เราสามารถที่จะโอ้ craft ให้กลายเป็นระดับ dark ได้ อารมณ์เหมือนกับ Dark Metal ใน Pet Simulator อะไรอย่างงี้เหรอ โอเค craft เรียบร้อยฮะ ขอแอบดู status สักหน่อยแล้วกันนะ damage ของเจ้าตัว shiny ระดับ epic นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ เอ แต่ที่น่าสนใจคืออันนี้ระดับ Legend ท่านผู้ชมฮะ damage อยู่ที่ สองร้อย เอ เอ แต่อันนี้นะครับเป็นระดับธรรมดาท่านผู้ชมฮะไม่ได้ทำเป็นระดับ shiny หรือว่า rainbow เลยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค เรายังเหลือเงินครับ เปิดต่อเลย เหลือแค่ หนึ่ง E สุดท้ายนะครับ เปิดได้ประมาณ สิบฟองโอ้ ตัวสีแดง โอกาสออก ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดู status แล้วกันนะ <laughs> โล่งอกโล่งใจ โอเค เดี๋ยวนะ damage ไม่ถึง ห้าร้อย เอ เอ เหรอ damage ของเจ้าตัวกรอบแดงนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ เอ เอ เท่านั้นเอง เอ่อ อืม ผิดหวังนิดหนึ่ง แต่ก็ยังโอเคฮะ ที่ได้กรอบสีแดงมา มาครับ ตอนนี้นะครับ ดี พี เอส ผมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก บี บี มาดูกันว่าเจ้าบอสตัวนี้ผมจะสามารถโค่นมันได้หรือเปล่า การันตีท่านผู้ชมฮะว่าผมสามารถที่จะโค่นหรือว่าจัดการเจ้าบอสตัวนี้ได้อย่างสบาย เหลือ <laughs> เหลือ สอง วิกล้าพูดคำว่าสบายออกมาได้ไงเนี่ย แต่ก็โอเคท่านผู้ชมฮะสองชั่วโมงที่ผมนั้นนั่งรอมาไม่สูญเปล่าครับ ผมสามารถที่จะเคลียร์เจ้าบอสตัวสุดท้ายได้แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าในอัปเดตครั้งนี้ผมสามารถที่จะปลดล็อกทุกอย่างได้แล้วนะครับ ผมไม่นับเจ้าเอ่ออาวุธที่อยู่ในดินแดนคริสต์มาสที่เสียไป แปดร้อย Robux แล้วไม่ได้กลับมาเลย ก็เสียดายไอ้ Robux นิดหนึ่งนะ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดใครที่กำลังหา map อนิเมะที่ผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับ map นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะ คนเล่นหลักหมื่นเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ท่านผู้ชม ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.